กินเก่งไปไหนวันนี้ เราจะพามาตะลุยกินร้านสเต็กลับๆอยู่ในซอยกันครับ บอกเลยว่าสเต็กร้านนี้เขาเปิดมามากกว่า สิบ ปีกันเลยทีเดียวราคาของเขาก็เริ่มต้นที่หลักสิบเท่านั้นบอกเลยครับว่าไม่แพงเลยปิดดึกถึงตีสามอีกด้วย
ราคา แถม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงข้ามฝั่งบิ๊กซีอิสรภาพหน้าปากซอยแล้วก็จะสังเกตเห็นป้ายร้านสเต็กดีๆ เราก็เลี้ยวขวาแล้วเดินตรงเข้าไปแบบนี้เลยครับผม ร้านสเต็กดีๆเขาก็จะตั้งอยู่ในซอยด้านซ้ายมือแบบนี้ นี่ครับเราก็เดินมาถึงหน้าร้านแล้วเราก็เลือกโต๊ะนั่งได้เลย เมนูของเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสเต็กสลัดสปาเกตตี้หรือของกินเล่นบอกเลยครับว่าราคาดีมากๆ อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วมาเริ่มกันที่จานแรกก็จะเป็นสเต็กเนื้อเสิร์ฟคู่กับสลัดและเฟรนช์ฟรายตัวสเต็กเนื้อเราสามารถเลือกระดับความสุกได้เลย ผมก็เลือกเป็นระดับสุกพอดีมา บอกเลยครับว่าสเต็กมีความนุ่มอร่อยและไม่เหนียวเลย หรือจะกินคู่กับซอสแบบนี้ก็ได้ เมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูซุปครีมเห็ดเสิร์ฟมาคู่กับขนมปัง ตัวซุปครีมเห็ดของเขาก็มีความเข้มข้น และตัวซอสครีมเห็ดก็คือกลิ่นหอมมาก ยิ่งเราเอาขนมปังไปจิ้มกับซุปครีมเห็ดบอกเลยครับว่ามันอร่อยมากๆเลย จานต่อไปก็จะเป็นนักเก็ตทอดเสิร์ฟมาคู่กับซอสสลัดแบบนี้เลยครับผม ดูสิครับว่าเขาทอดนักเก็ต